สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ น้องเพนนี่มาแล้วค่ะ น้องเพนนี่มาแล้วเพิ่งนอนตื่นอ่ะ เอ้ย เพิ่งนอนตื่นค่ะ เพิ่งนอนตื่นเลยนะ เอ้ย อารมณ์ดีเหรอลูก เอายิ้มสวยหน่อยยิ้มหวาน น้องเพนนี่ยิ้มหวานเออ เออเพิ่งนอนตื่นเหรอคะ เพิ่งนอนตื่นเหรอหืม เพิ่งนอนตื่น แล้วก็กินนมเสร็จแล้ว เหรอ ตอนนี้หนูกำลังขี้แตกแล้วลูกเหรอ หนูกำลังขี้แตกเหรอ เหรอ เออกำลังขี้แตกเหรอ กำลังขี้แตก กำลังขี้แตกแล้วลูกว้า อือ อือ อะกุ๊กกุ๊กกู ฮะ กุ๊กกุ๊กกู ฮะอะไรนะ เจ้าอะไรนะ อะเรียกมาม่าดิ มาม่า มาม่า เรียกมาม่า